ตอนนี้ก็คือแฮปปี้มาก เพราะว่าสต็อกนมคือล้นหลามมหาศาลเยอะมาก เจ้าเบนเนี่ยคือมีนมแบบกินไปยาวๆเลยนะคะ ตอนที่นาตาลีรู้ตัวว่าท้องนะคะ เราก็ต้องเริ่มศึกษานะว่าพอเรามีลูกแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ ให้พอลูกเราคลอดมาเนี่ยเขาได้กินนมที่ดีที่สุดนะคะคำตอบนั้นก็คืออยู่ที่นมแม่ เราก็เริ่มแบบกังวลแล้วเราจะทำยังไงดีกับการกินนมของลูกเราอะไรเงี้ยก็ได้ไปถามกลุ่มแม่ๆนะคะเขาก็แนะนำตัว Jessie Mum พอลองทานดูสักประมาณวันที่สองวันที่สามอะไรเงี้ยรู้สึกว่านมมันแน่นต้องรีบปั๊มออกเงี้ยคือนมมันจะมาปริมาณเยอะแล้วก็มีคุณภาพด้วย ตอนนี้ก็คือแฮปปี้มาก เพราะว่าสต็อกนมล้นหลามมหาศาลเยอะมาก เจ้าเบนเนี่ยคือมีนมแบบกินไปยาวๆเลยนะคะ มีสต็อกนมตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ถุงอะคือเยอะมากจนแบบเต็มตู้ฟรีซแล้วก็ลามไปถึงบ้านคุณแม่นะคะ ปลอดภัยนะคะ มีอย.มีอะไรทุกอย่างเลย ทานง่ายนะคะ นมคุณแม่ก็มารัวๆแน่นๆเลยนะคะ
คุณชายเริ่มง่วง เพราะกินไปจะหมดขวดแล้ว นมแม่ก็จะอร่อยๆหน่อย นมข้นๆเลยนะคะ วันก่อนพี่เขามานวดนมให้เขายังบอกโหคุณนาตาลีนมยังเหลืองอยู่เลย น้องสี่เดือนกว่าแล้ว
แล้วสำหรับใครนะคะที่หาเป็นของฝากนะคะ คุณแม่ที่เพิ่งคลอดหรือว่าอาจจะกำลังท้องแก่อยู่นะคะ Jessie Mum เขามีรูปแบบที่เป็นกระเช้าด้วยนะคะ เป็นของฝากที่ดีมากเลยนะคะ เพราะแม่ๆก่อนคลอดเนี่ยต้องกังวลเรื่องนมอยู่แล้ว เรามี Jessie Mum ไปฝากเขานี่ยอดเยี่ยมเลย